โปรเจกต์ Rodri 2.0 น่ะ
แทนรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไปเติมพลังงานให้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ
เนี่ยแหละมันต้องมี process ในการปรับ
พลังงานแม่งเหลือล้นอะไรเงี้ยความปิดทองหลังพระนี่คือต้องจัดเต็มอยู่แล้ว
มีเซนส์ในการตามจังหวะของฟุตบอล
ทิจานี่ไรเดอร์
แต่จริงๆ ไรเดอร์นี่จริงๆเราพูดควบคู่ไปกับนิโก้กอนซาเลสเลยก็ได้นะครับแทนว่าเขาน่าจะอยู่ในสเปคใกล้ๆกัน
อืม ลุยฮะแทนนี่
แทนรู้สึกว่าตอนเนี้ยไรเดอร์อ่ะมันโอเคความพิเศษมันไม่เหมือนกับเกมแรกแต่แทนก็รู้สึกเลยว่าถ้าไม่ใช่ไรเดอร์ลงอ่ะมันก็หาคนอื่นที่แทนไรเดอร์แล้วเล่นได้ระดับเนี้ยยังไม่ได้ในทีมตอนนี้นะโอเคพอโควาซิชกลับมาเนี่ยมันโควาซิชก็อาจจะทดแทนได้ในบางมิติแต่เรื่องของพลังงานตรงกลางการเชื่อมเกมการวิ่ง pressing ที่เราชมไอ้ผู้เล่นเกมรุกกันนักกันหนาเนี่ยด้านหลังไอ้ผู้เล่นเกมรุกก็มีเทียนี่ไรเดอร์เนี่ยแหละครับที่วิ่งตามขึ้นไปแทนรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไปเติมพลังงานให้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับโอเคถ้าหากว่าเขาเล่นได้แบบเกมกับวูฟเนี่ยมันก็คงจะดีกว่าแต่ว่าก็ในเมื่อตัวสำรองตอนเนี้ยมันยังไม่มีใครที่ดีเท่าไรเดอร์ตอนนี้เลยอ่ะแทนเลยรู้สึกว่าก็ให้ไรเดอร์เป็นตัวจริงต่อไปเพราะนี่ก็ดีที่สุดเท่าที่เราจะมีใน squad ในตำแหน่งนี้แล้ว ส่วน นิโก้กอนซาเลส อันเนี้ยแทนแอบรู้สึกว่า อาจจะต้องทั้งชมทั้งตินิดนึงคือกอนซาเลสเนี่ยถ้าเทียบกับฤดูกาลก่อนน่ะแทนว่าตอนนี้เขาเล่นดีขึ้นเยอะอย่างน้อยก็คือเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็น คนนอกแล้วอะ ฤดูกาลที่แล้วแทนจะมีความรู้สึกนิดนึงว่ากอนซาเลสเนี่ยโอเคมันพยายามจะทำหน้าที่ holding พยายามจะคุมจังหวะแต่ว่ามันดูเห็นชัดเลยว่ามันยังไม่ใช่นักเตะซิตี้อ่ะมันยังดูจูนจังหวะไม่ติดมันยังดูคิดแล้วค่อยทำแต่ตอนเนี้ยกอนซาเลสโอเคเห็นแล้วว่าเหมือนกับต่อติดแล้วเชื่อมเกมได้แล้วไม่ต้องแบบรับบอลแล้วค่อยคิดแล้วค่อยจ่ายแล้วดูเป็นส่วนหนึ่งกับทีมแล้วแต่ว่าสิ่งที่ไรเดอร์ไม่มีตอนเอ้ยไม่ใช่สิ่งที่นิโก้กอนซาเลสไม่มีตอนเนี้ยมันคงจะเป็นความพิเศษอะไรสักอย่างคือถามว่าเขาวิ่งได้แบบเทียนี่ไรเดอร์ไหมก็คงจะไม่ใช่ถามว่าเขามีลูกเปลี่ยนสวิชเปลี่ยนแกนหรือว่าลูกแทงทะลุช่องแบบเซอร์ไพรส์แบบโรดี้ไหมก็ยังไม่ใช่แต่ว่าตอนนี้เขาเป็น
อืม
holding midfield แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น holding midfield ที่มันดูทั่วไปไปหน่อยข้อดีของเขาคือ sense เกมรุกเขามีนะเขาดูจะวิ่งสอดเข้าไปได้ถูกช่องอยู่เสมอแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สร้าง impact อะไรให้กับทีมได้จากความสามารถของเขาตรงนั้นเนี่ยในช่วงที่โรดี้ไม่อยู่อ่ะที่โรดี้เจ็บอ่ะหลายคนก็เริ่มตั้งคำถามเรื่องตั้งความกังวลแล้วแต่แทนว่าด้วยโปรแกรมที่มันไม่ได้เดือดเหมือนเดือนกันยาแทนว่านิโก้กอนซาเลสอ่ะน่าจะเอาอยู่ น่าจะเอาอยู่
อ่ะพี่ไอครับควบ2คนไปเลยฮะ
ในรายของไรเดอร์ผมมองว่าคุณภาพเขายังอยู่ตรงนั้นนะมันมีจังหวะที่แบบเขาสอดเข้าไปแล้วก็สามารถยิงแบบสามารถจบได้พูดง่ายๆสวยๆอยู่แต่สุดท้ายแล้วโอเคมันยังไม่เป็นประตูก็เหมือนรอจังหวะเขาก็ยังคงหาช่องหาอะไรไปเรื่อยของเขายังอยู่ใน มาตรฐานที่ดีผมพูดงี้แล้วกันไม่ได้โดดเด่นมากในเกมที่ผ่านมาแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ถึงกับครองเกมไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ต้องดูกันเกมต่อเกมส่วนนิโก้กอนซาเลสอ่ะตอนนี้ผมรู้สึกว่าคล้ายๆแทนคือมันดีขึ้นแล้วแต่มันก็ยังเหมือนจะเรียกว่าไงอ่ะเหมือนเป็นโปรเจกต์โรดรี้ 2.0 อ่ะที่มันแบบยัง on process ยัง in progress อยู่อ่ะคือแบบมันอยู่ในช่วงที่แบบกำลัง install ฟังก์ชันพิเศษบางอย่างให้นักเตะคนนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าเรามองย้อนไปตอนที่โรดรี้เข้ามาเขาก็ดูอย่างเงี้ยแหละนึกออกไหมดูธรรมดาดูแบบเข้าบอลแบบไม่ได้แบบเข้าหนักไม่ยอมตัดฟาวล์คล้ายอย่างนี้เลยพยายามจะเป็น holding ดึงบอลไว้แล้วส่งเพื่อนไปรอบๆเนี้ยเล่นคล้ายๆกันเลยมีเสียบอลบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายแล้วผมมองว่ามันต้องค่อยๆใส่ปรัชญาหรือว่าอะไรบางอย่างให้เขาอ่ะเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆในเกมจริงอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าดีขึ้นได้เขาดีขึ้นได้เพราะว่าเบสิกเขาโอเคแล้วประมาณนี้ครับ
จริงๆแล้วโรดี้ก็จะมี process ประมาณนี้นะแต่แทนว่าหลายคนจำไม่ได้เพราะว่าไอ้ process ประมาณเนี้ยมันดันไปมีปีที่เซนเตอร์แบ็กเราเจ็บหมดที่ต้องเอาแฟร์นันดินโญ่ไปเล่นกองหลังอะ
โอ้โห
2019
ใช่เหมือนคนก็เลยลืม
โรลี่เฟร์นันโญ่อ่ะ
ไปว่าเออโรดี้มันก็เคยมีช่วงที่เหมือนกับนิโก้เหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่
โหเมื่อก่อนอ่ะผมด่ายับเลยเอาแบบไอ้นี่เลยแบบมึงเนี่ยตัวนี้เลยมึงแบบต้องโดนอะไรเงี้ยแต่โอเค
ใช่ ผมจำได้เลย
ไอ้สถิติสโมสรเนี่ย <chuckles>
ผมยังจำได้ 2019 เนี่ยโรดี้ตอนย้ายมานี่โดนด่าเยอะช้ามั่งโดน
ช้า
เรื่องช้าเนี่ยโดนด่าแทบทุกเกมที่ลงสนามนะครับสู้แฟร์นันดินโญ่ไม่ได้คือในตำแหน่งกลางรับด้วยกันน่ะตอนนั้นแฟร์นันดินโญ่เล่นดีกว่าซึ่งนิโก้กอนซาเลสอ่ะผมมีความรู้สึกแม่งอาการเดียวกันเลยนี่คืออาการแบบมาถึงแล้วอ๋อกูเล่นตรงนี้กูต้องมี
อืม อืม
job หลายอย่างที่จะต้องทำนี่แหละมันต้องมี
อืมอืม
process ในการปรับผมเชื่อว่าด้วยสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะทั้งเป๊ปทั้งนักเตะคนอื่นเนี่ยน่าจะช่วยประดับให้นิโก้ดีขึ้นนะครับได้ส่วนทิจานี่ไรเดอร์เนี่ยโอเคในช่วงหลังมันยัง หาฟอร์มเก่งแบบนัดวูฟกลับมาไม่ได้ก็พูดตรงๆเพราะว่ามันไม่มีประตูหรืออะไรต่างๆแต่ผมก็ยังคิดว่าผมคิดเหมือนแทนอ่ะมันไม่ได้มีคนที่ดีกว่าลงมามันช่วยยกระดับแดนกลางของเราให้มีพลังงานอ่ะคือสิ่งที่ คือไรเดอร์เนี่ยไม่ได้มีชื่อบน scoreboard หรือว่า assist หรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่สิ่งที่เราได้มาคือมันมีพลังงานในตรงกลางอ่ะมันวิ่งตัดบอลได้พาบอลได้ขับเคลื่อนบอลได้ถึงแม้ว่าจังหวะนั้นๆมันจะไม่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ก็ตามนะครับผมก็เลยคิดว่ามันดีแหละ แค่มันไม่ได้มีชื่อบน scoreboard หรืออะไรแค่นั้นเองผมชอบนะถ้าไม่มีทิจี้มันก็จะเป็นในสไตล์อื่นนะสมมตินะโควาซิชหายเจ็บมาแล้วลงมามันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนิโก้อาจจะได้เล่นรับมากขึ้นก็ได้ถ้าเกิดเป็นโควาซิชลงมาเพราะว่าเราก็รู้อยู่คือทิจี้มันออราวมันเล่นได้หมดเลยรับลุกนะครับคุมจังหวะแดนกลางอะไรต่างๆซึ่งผมว่าดี
อืม
ก็อาจจะเป็นซิตี้ในเวอร์ชั่นที่ กองกลางรับบทพึ่งงานกันทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
เกมรุกให้เป็นหน้าที่ของคนอื่นๆเอาประมาณนั้นฮะ
โอ้ ผมว่าก็เหมือนทุกคน เคยพูดแล้วครับว่าทิจี้มันคือกุนโดกันเวอร์ชั่นที่แบบพลังงานแม่งเหลือล้นอะไรเงี้ยความปิดทองหลังพระนี่คือต้องจัดเต็มอยู่ละเรื่องนี้กับกุนโดกันนะครับส่วน นิโก้ก่อนก็ผมว่าผมคาดหวังเยอะเกินไปหรือเปล่าเพราะเขาเป็นนักเตะสเปนอะไรเงี้ยเรื่องการไปกับบอลเรื่องการออกบอล vision ต่างๆอะไรไม่ค่อยดูเป็นสเปนเท่าไหร่แต่ก็ผมคิดว่าน่าจะพัฒนาไปได้ครับ
ก็เอานิโก้ละกันผมรู้สึกว่ามันมีความคือนิโก้มันยังไม่เหมือนว่ายังไม่ละเอียดมากแล้วก็เกมรุกเนี่ยผมว่าก็ยังต้องเสริมนู่นนี่นั่นเข้าไปอีกแต่ว่าผมว่ารู้สึกว่าใน job ที่บางอย่างที่โรดี้ทำแล้วเราต้องการให้นิโก้เข้ามาทำในสิ่งนั้นนะผมว่านิโก้ทำได้ดีมากแล้วอย่างเช่นแบบจังหวะที่เราเห็นบอลกระเด็นกลับออกมาเงี้ยผมว่าในหลายครั้งนะนิโก้ก็เป็นคนเข้าไปเก็บได้นั่นแปลว่าเขามี sense ในการตามจังหวะของฟุตบอลว่าจังหวะนี้เล่นตรงนี้เขามารอตรงนี้ใช่แต่ก็เหมือนสิ่งที่เราเห็นว่าเป๊ปติวนิโก้แบบหนักๆกว่านั้นอะผมว่าก็น่าจะเป็นเกมรุกนะครับที่นิโก้เนี่ยผมว่าพอบอลนิโก้เนี่ยจังหวะมันเหลือแค่แปะซ้ายแปะขวาแปะซ้ายแปะขวาอะไรเงี้ยครับผมว่าสิ่งที่เป๊ปน่าจะอยากให้นิโก้เพิ่มเติมคือแบบอาจจะลูกหยอดเข้าไป ลองเปิดข้ามอะไรเงี้ยครับน่าจะเพิ่มจุดนั้นเข้าไปอีกถ้าเพิ่มจุดนั้นเข้าไปได้มันก็จะเป็นเหมือนที่พี่บอกว่านิโก้ก็จะมีความพิเศษบางอย่างเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยครับส่วนไรเดอร์เนี่ยผมว่าในช่วงเวลาอีก 2 3 4 ปีเนี่ยผมว่าไรเดอร์น่าจะเป็นแกนหลักในแดนกลางของทีมไปในระยะยาวเลยครับเพราะว่าถ้าเราสังเกตดีคือตั้งแต่เปิดมาหรือตั้งแต่ไรเดอร์เข้ามาในทีมเนี่ยแทบจะลงทุกนัดและแทบจะลง 90 นาทีทุกนัดมันมีแค่นัดก่อนฮัดเดอร์ฟิลด์ที่ rotation ไปเลยไม่ได้ลงแค่นั้นแต่ผมรู้สึกว่ามันลงทุกนัดอย่างนี้คือยังไงก็สำคัญกับทีมแน่นอนแล้วก็เกมรุกในหลายๆรอบเนี่ยก็ขึ้นจากไรเดอร์นั่นแหละครับผมว่าพัฒนาไปเรื่อยๆดีแน่นอน
เป๊ปชอบเป๊ปชอบ
เอาจริงแทนมันถามตัวเองอะว่าตอนที่เซ็นสัญญาไรเดอร์ได้อะไรแทนอยากได้แค่นี้เลยนะก็คือหาคนมาวิ่งให้หน่อย <chuckles>
อืมพลังงาน
แล้วประเด็นคือพอเราไปเห็นเขาเล่นกับวูฟกับปาเลโมอย่างเงี้ยเราเลยแบบโอ้โหมึงทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยจะลืมไปว่าตอนแรกที่เราซื้อเข้ามา
อืม
อืม
เราอยากได้อะไร
อืมอืม
เราอยากได้แค่เนี้ย
อืม
แล้วเขาไม่เคยทำ
จริง
job ที่เราอยากได้ณวันแรกขาดตกบกพร่องเลยนะก็ถือว่า
ใช่ครับเห็นด้วย
ซูบิเมนดี้
ดูกันไปแต่แทนคิดว่านี่แค่ กี่เดือนเองล่ะสำหรับ Tierney Reijnders ใช่ไหมล่ะ